วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปร้านสตรอเบอรี่คลับนะคะเป็นร้านขายทุกอย่าง10บาทนะคะอยู่แถวแถวบางพลีนะคะทุกคนร้านนี้นะคะจะเป็นร้านขายสินค้าอนเนกประสงค์ทุกอย่างเลยคะ่ะไม่ว่าจะเป็นท้องเล่นของใช้ของใช้ในครัวอะไรเงี้ยมีหมดเลยอุปกรณ์การเรียนนะคะมีทุกอย่างมาร้านนี้ไม่มีครั้งไหนที่ไม่ได้ของกลับไปนะคะ ทุกครั้งจะต้องมีของติดมาติดมือนะคะโซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กน้อยนะคะนี่เลยนะคะเด็กๆก็จะชอบโซนนี้กันนะคะมาทีไรเด็กก็จะเลือกซื้อเลือกใช้กันเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวก็จะพาทุกคนเข้าไปดูหลายๆมนไหนโซนกันเนาะว่าจะมีสินค้าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ You start tonight. You fill my soul with light. The day we met, I don't wanna leave your side. No, have me by your side when the sun sets. The light beyond the sky, I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.